อึ้งภาพล่าสุดอดีตดาราเด็กหนังดังปัจจุบันเธอโตเป็นสาวสวยสะพรั่ง หลายคนยังจดจำแมคเคนซี่ฟอย แมคเคนซี่ฟอย ได้ดีจากบทเรเนสเม่ลูกสาวของเบลล่าและเอ็ดเวิร์ดในภาพยนตร์ The Twilight Saga Breaking Dawn ภาค 2 ที่ทำให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Young Artist Award สาขานักแสดงสมทบหญิงรุ่นเยาว์ยอดเยี่ยม เธอยังเคยฝากฝีมือในบทเมิร์ฟวัยเด็กจาก Interstellar 2014 และบทคลาร่าจาก The Nutcracker and Four Realms ของดิสนีย์อีกทั้งยังเคยแสดงในหนังดังอย่าง The Conjuring และ Black Beauty ทางดิสนีย์อีกด้วย ล่าสุดในวัย 24 ปีแมคเคนซี่ตัดสินใจหันหลังให้แสงไฟชั่วคราว เพื่อใช้ชีวิตเรียบง่ายในบ้านไร่พร้อมทุ่มเท ให้กับองค์กร Wild Beauty Foundation ซึ่งทำงานด้านการอนุรักษ์ม้าป่าและสัตว์ป่า โดยเธอดูแลฟาร์มและม้าอย่างที่เธอรัก แม้จะยังมีบทภาพยนตร์เสนอเข้ามาไม่ขาด แต่เธอเผยว่ายังไม่เจอบทที่ท้าทายพอโดยเฉพาะบทร้าย ที่เธออยากลองเล่นดูสักครั้งในชีวิตนอกจากนี้เธอ ยังมีความฝันอยากผันตัวไปทำงานเบื้องหลังในวงการหนังอีกด้วย